เนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
น้องม้าเปิดเปิดแฟลชตรงไหน
ตรงกลาง
เสียใจเรื่องพ่อกับแม่ของเธอด้วยนะ แล้วเรื่องคดีอะ
ปิดแอร์ก่อนไหม
เขาลือนะเออน้ำท่วมไง
ลมตรงนู้นมันแรงไม่เป็นไรหรอก
ผมว่าเขื่อนตรงรังสิตอะเขื่อนแตกอะ
อันนี้อันนึง
คลองหกอะ
เขื่อนอะไรนะ
เขื่อนรังสิตนครนายกอะผมว่ามันแตก
ของผมว่า
พี่พี่ต้อมยืนหน่อยพี่ต้อมยืนหน่อยเร็วยืนหน่อย
เออของมันแบบของ
เออ
ฟ้านั่นไง
หนักหมดอะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ช่วยช่วยช่วย ได้ถ่ายถ่ายตรงนี้มุมนี้ได้นะได้เห็นหมด
ต่ำมาหน่อย
ติดแล้วติดหมดแล้ว
ถนนกลางนะ
เอาปิดปิดอาจจะร้องเพลงแล้วนะ ติดหมดแล้วโอ้ยัง แป๊บนึง
เดี๋ยวลูกปิดไฟ
แต่คลองท่วม
ไ
ไกลแล้วมั้ง
ที่ไหนคลองเหรอ
เอาหน้าชัดๆหน้าชัด
ปิดไฟปิดไฟอะไร
เดี๋ยวปิดปิดปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน
ๆไปไหน
นั่งไม่ได้แล้ว
เฮ้ยปิดไฟก่อน
ไปก่อน
ก็ปิดเสียงอย่างเดียวแล้วก็ปิดไฟ
One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเป่า
เอา
อ่าขอให้เป็นแผลและหาเงินให้ลูกให้หลานได้ใช้ตลอดไปเถอะ
เฮ้ยไม่เรื่องเทียนที่มันติดตลอดอ่ะ
โอ้แม่กูปอดพังไปเลย
วงนี้ไม่เปลี่ยนเลยโอ้โหไม่หาอะไรใหม่ๆมาเล่นเลยอะ
เออเนอะไม่มีเนอะ
เซ็งว่ะสามงานแล้ว
เออเหมือนเดิมเลย
พอเป่าปุ๊บแล้วก็บุ๊อะไรฮะ
เออ เพิ่งโหนี่ลิงไซส์เหมือนกันนะเนี่ย
แข็งไหม
โทรศัพท์ไม่เล่นเหรอ
ไม่ได้ของกินมา
น้ำส่งมาที่เราด้วย
ไอ้ไอ้นั่นไม่มีเหรอน้ำแข็งอ่ะ
เออไม่มีไดอง
ละลายหมดแล้ว
เออ
เออโทรศัพท์วางไว้ไหนอะ
ไม่รู้
ไอ้โม
วางไหนโมตรงไหนอ่ะเอาโมนี่
โมไม่ออกงานเลย
ไม่ไว้ริมริมสอบไว้ริม
ป๋าไปไหนป๋าตามโคโยตี้แล้ว
เออดีป่ะ
อ่ะมาตัดเค้กกับ
อ่าตัดเค้กตัดเค้ก
ดูดูดูตัดเค้ก
อ่าตัดเค้กนะ
โมไปไหนอะตั้งไหน
ตัดตรงไหนก่อน
ไม่จับมือนาด้วยอ่ะนามองเหรอ
นี่ไงไม่เห็นไงนะเขาตัดกันเนี่ย
ไหนวะ
อ่าเค้กป้า
นี่มือผักกูเลย
เอาหาย
อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน
ตะขอ
เมื่อกี้ยังแซดแล้วอยู่เลย
เออ
กินป้าเค้กหน่อยแล้ว
หอมนี่หอมนี่หอมนี่ก่อน
เมื่อกี้อะพี่เอาไหนวะ
น้องกิน
ไม่รู้
น้องกินมันจะกินแป้งไม่ถึงแล้ว
ข้างหลังหรือเปล่า
เลย
ข้างหลังแล้วหลังนู่นหลังบ้าน
อ่า
ใหญ่ไป
บัวไม่ได้หลังบ้าน
เปิดไฟเปิดไฟ
โทรศัพท์เขาหาย
อ่ะเปิดไฟอีก
เอาเอาเครื่องเป็นหมื่นแล้วเฮ้ย
เพลินอีกเอา
อ่ะเปิดไฟอีก
วางไว้ไหนน่ะ
เออวางไว้ตรงเนี้ย
ไว้ที่ไหนอ่ะ
ไฟขาดตัวนึงเหรอ
ไหนวะ
ไฟนี้ขาดบ่อยนะ
นี่มันเอาทำไมแล้ว
เออไว้ไหน
วางไว้หน้าบ้านก็เห็นวิ่งออกไปอ่ะ
เออ
ตกนิ้วปั่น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 ประสาท
อยากอะไรเนี่ย
ฮะโอ้โหกูเช็ดหน้าไปทีมั้ยกูก็เครียดนึกว่าน้ำเย็น
แม่แม่ให้ยายตุ๋ยกับหลานก่อนเลยครับ
อ่ะทอดมา
เดี๋ยวน่ะ
ใส่ได้อยู่ในกระเป๋า
ฝากซื้อให้หน่อยไม่เป็นไร
เออใครเอา